ครับสวัสดีครับช่างบิ๊กครับวันนี้มาดูตัว ASUS นะครับ ตัวนี้ ASUS x412da นะครับ ตัวนี้เป็นสรุปงานนะครับผม ก็จากการตรวจสอบนะครับ ตัวนี้ ได้ออกยกบอร์ดมาตรวจเช็คนะครับ ปรากฏว่า ทุกส่วนก็ไม่มีอะไรช็อต แต่พอมาประกอบเครื่องปรากฏเปิดไม่ติดนะครับ ก็เลยต้องแยกส่วนว่า มีส่วนที่เป็นตัวส่วนประกอบตัวไหนช็อตหรือเปล่าก็ถอดทีละตัวเช่น M2 คีย์บอร์ด สายแพร ทัชแพดนะครับ ปรากฏว่าตรวจเช็คก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่มีปัญหาคือถอดแล้วปรากฏว่าเครื่องเปิดติดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเล็กน้อย ก็คือพอเราถอดชุดนี้ชิ้นนี้ เครื่องเปิดติดนะครับ ก็เลย เรามาค้นหาว่า มีปัญหาที่ตัวไหนนะครับ อันนี้ผมได้ตรวจเช็คแล้วแล้วก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ ปรากฏว่าเป็นตัว ส่วน C นี้ครับที่ช็อตนะครับ ก็จัดการเปลี่ยนเรียบร้อยก็ เปิดเครื่องปกตินะครับ แต่ยังไม่ได้ประกอบ test ก็มาสรุปให้ฟังก็คือ ในกรณีที่ตรวจสอบและเครื่องปกติ อาจจะต้องลองถอดแต่ละตัวนะครับว่า มีส่วนใดที่ทำให้เครื่องเปิดไม่ติดก็แยกชิ้นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับเป็นชิ้นจากชุดนี้นะครับ ที่ช็อตทำให้ เป็นก็คือตัว C เสียนะครับ ตัว C นี้ อันนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะสรุปจะเปิดเครื่องอีกทีนะครับผม นี่ครับหลังจากการประกอบนะครับ ก็ติดปกติเรียบร้อยนะครับ ก็สรุปอีกทีก็คือ แผง ที่ต่อจากสายแพรตรงนี้นะครับ เป็นชุด USB ตรงนี้นะครับ มันช็อตนะครับ ตัว C มันช็อต ก็เปลี่ยนเรียบร้อยก็ติดปกตินะครับผม โอเคครับ ท่านใดมีปัญหางานซ่อมก็สามารถสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ